ร้อยธรรมค่ะ
ขออนุญาตค่ะรอแป๊บนึงค่ะกำลังใส่เสื้อนะคะ <laughs> ขออภัยค่ะ
เอ๊ะช่วงนี้ต้องตัดเอาตัดจากการออกอากาศนะเนี่ย
อ๋อขออภัยค่ะ
<laughs>
มาแล้วครับ
มาน้องนัวมา
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูรุ กราบคารวะพี่น้องทุกท่านครับเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องและจิตอาสาทุกท่านครับวันนี้ผมชื่อจริงชื่อเด็กชายนอนทานลาเวอร์ชื่อเล่นชื่อน้องนัวชื่อทางธรรมชื่อเรือร้อยธรรม จะมาส่งการบ้านเรื่องกิเลสมัน อยากร้องไห้ครับ กิเลสมันบอกว่าเฮ้ย <laughs>
อยากร้องไห้กิเลสมันบอกว่าอะไรครับ
กิเลสมันบอกว่า
ไม่ออกไง
คิดไม่ออก
อ้าวพี่เลยไม่เอาร้องไห้เรื่องอะไรลูก
เรื่อง
แม่บอกใช่ไหม
แม่บอกครับกิเลสมันบอกว่า กิเลสมันบอกว่า เอ้ยทำไมแม่ต้องพูดดังเนี่ย ผมก็สวนหมัดมันว่าเฮ้ยเอ็ง จะเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ยแค่แม่สอนนะแม่หวังดีนะไม่ได้หวังร้ายนะ แล้วก็ แล้วร้องก็แค่จะช่วยให้เพิ่มทุกข์เพิ่มกิเลสแล้วข้าจะไม่เชื่อเองถ้าข้าเชื่อเองทีไร ข้าก็ทุกข์ แล้ว ก็ร้องไห้ทุกทีแล้วก็เอาจอบสับหัวมันดังโป๊ะครับ ข้าก็โง่กว่าเองทุกทีครับ ครับครับ
ค่ะอ๋ออยากร้องไห้เพราะว่าแม่พูดเสียงดังเหรอครับ
ครับ
เหตุเพราะว่าแม่พูดเสียงดังกิเลสมันก็เลยอยากร้องไห้
ใช่ครับ เพราะ
ใช่ไหมเรื่องเป็นแบบนี้ใช่ไหมเอาเล่าเรื่องสิเรื่องมันเป็นยังไงนะเรื่องเหตุการณ์เอาเล่าเหตุการณ์ก่อนครับ
ก็คือ ไปเล่นไป นู่นไปนี่ตอนไปหุงข้าวครับ แล้วแม่สอนว่าให้ อยู่ที่ ที่ทำงานครับ
ยังไงนะ ยังไงนะ น้องนัวไปเล่น
เล่นตอนทำงานครับและแม่บอกว่าไม่ เล่นตอนทำงานครับ
ไม่เล่นตอนทำงานให้มาอยู่ที่ทำงาน ที่ทำงานตอนนั้นคือที่ทำงานหุงข้าวเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อมันอยากร้องไห้ตอนไหนเดี๋ยวป้านิดหน่อยกำลัง ตามเรื่องอยู่ มันอยากร้องไห้ตอนไหนลูก
ตอนที่ แม่ไป บอกครับ
ตอนแม่ไปบอกอยากร้องไห้ มันรู้สึกยังไงถึงอยากร้องไห้กิเลสมันรู้สึกยังไงถึงอยากร้องไห้ครับ
ใช่ครับ มันรู้สึกเสียใจครับ
มันเสียใจ เสียใจอะไรครับเสียใจ
เสียใจที่แม่บอกพูดดังครับ
อ๋อเสียใจที่แม่พูดดัง ก็เลยอยากร้องไห้กิเลสมันเสียใจที่แม่มาบอกแต่ก็บอกเสียงดังก็เลยร้องไห้อยากร้องไห้แล้วได้ร้องจริงไหมลูก ได้ร้องไห้ออกมาด้วยไหม
ได้ครับ
อ๋อร้องไห้ด้วยพอร้องไห้แล้วก็เลยตอบกับกิเลสใช่ไหม ระหว่างนั้นน่ะก็เลยคิดตอบกิเลสร้องนานไหมครับ
ได้ ลองไม่นานครับแล้วขอหมามาด้วยนะครับ
เราไม่นานเราไม่นานอ่ะตามต่อไปก่อนแล้วทีนี้น้องนัวบอกยังไงบอกให้หยุดร้องยังไงครับ
ไม่เข้าใจอะมาม่า
อ่ะ
อ๋อไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
สอน สอนกิเลสว่ายังไงตอนร้องอ่ะสอนกิเลสว่ายังไง
ตอนที่ร้องสอนกิเลส
ตอนมันที่สวนอะ
ถาม มาสอนกิเลสว่าไง
เมื่อกี้น้องนัวพูดไปแล้วแหละลองพูดอีกรอบดูว่าน้องนัวพอน้องนัว รู้สึกอยากร้องไห้แล้วทีนี้น้องนัวบอกกิเลสยังไงมันถึงหยุดร้องไห้ครับ
บอกมันว่าเอ็งจะร้องอะไรกันนักกันหนาเนี่ยแม่แค่หวังดีนะไม่ได้หวังร้ายแล้วร้องจะช่วยอะไรแค่ช่วยเพิ่มกิเลสแล้วก็เพิ่มทุกข์ แล้วข้าจะไม่เชื่อแกอีกแล้วไอ้กิเลสโง่ ข้า เชื่อแกทีไรข้าก็ทุกข์ ข้าก็โง่ แล้วก็ทุกข์แล้ว ก็เอาจอบสับหัวมันดังโป๊ะครับ
โอเค จบนะคะพี่น้องคงพอฟังเรื่องราวออกนะคะว่านี่เป็นการเจรจาขั้นสุดยอดกับกิเลสนะคะที่มันกำลังพาให้น้องนัวร้องไห้อยู่จากนั้นน้องนัวก็หยุดร้องไห้เลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอเคนะคะ มาฟังคุณรู้ป้าเฉงก่อนนะก่อนที่จะถึงคิวคุณแม่นะคะคุณรู้ป้าเฉงเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหยุดร้องไห้คุยกับกิเลสแบบนี้ค่ะ
นักเรียน สามารถนะคะ ก็คือพอรู้ว่าเราโกรธแล้วเราก็เห็นแล้วว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะ เราไม่พอใจจนกระทั่งเราร้องไห้ด้วยเหตุการณ์อะไรต่างๆ แล้วเราก็ดูนะคะว่าเราคิดแบบนี้แล้วเราก็หยุดร้องไห้ได้ ต่อไปนะ ถ้าครั้งหน้ามีเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้อีกเนี่ย เราจะร้องไห้น้อยลงหรือเราไม่ร้องไห้เลย เราจะรีบบอกกิเลสข้างในเลย ใช่ไหม บอกว่าอะไรนะ
ใช่ครับ
บอกว่าอะไรนะจำไว้ก่อน ห้องซ้อม เราบอก เราไม่ร้องไห้เพราะว่าเราตอบกิเลสว่าอะไรนะครับ
เองจะร้องอะไรกันนักกันหนาเนี่ยร้องแค่ให้ช่วยเพิ่มทุกข์แล้วแม่แค่หวังดีไม่ได้หวังร้ายสักหน่อยเพิ่มทุกข์เพิ่มกิเลสแล้วข้าจะไม่เชื่อเองอีกแล้ว ข้าเชื่อเองทีไร ข้าก็ทุกข์แล้วก็ ข้าก็โง่กว่าเองแล้วก็เอาจอบสับหัวมันดังโป๊ะ
โอเค ต่อไปเราอาจจะต้องพูดประโยคนี้ แล้วต่อไปนะคิดถึงภาพจอปุ๊บ เราก็ไม่ร้องไห้เลย ไม่ได้ยินเสียงแม่พูดอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฝึกไปเรื่อยๆนะ นะคะ นี่คืออาวุธของเรานะคะ แน่นอนบางครั้งเนี่ยเราได้ยินอะไรเนี่ย แล้วเราไม่พอใจ กระทั่งเราร้องไห้ วันนี้เราร้องไห้ใช่ไหม ต่อไปเราจะร้องน้อยลง แล้ววันข้างหน้าน้องนัวก็จะไม่ร้องเลย นะคะ
ครับ กราบขอบพระคุณครับ
โอเคครับ